ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันใน รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทย ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่อง แอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มากันเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้เนาะ เด่นที่เก้ากับสองนะครับเก้ากับสอง หน้าปกนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะครับงวดที่แล้วเข้าอยู่ งวดที่แล้วหน้าปกเข้าที่แปดกับหกนะครับแต่จับคู่ไม่ผ่านเนาะ จับคู่ไม่ผ่านใกล้เคียงสุดก็หนึ่งห้านะครับหนึ่งห้า ก็มาตามต่อนะงวดนี้ให้เด่นที่เก้ากับสองนะเก้ากับสองจับคู่ก็จะมีหนึ่ง สอง สอง ศูนย์ ห้า แปดแล้วก็แปด เจ็ดครับ มาดูที่ หน้านี้นะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับหนังสือดวงมหาโชคเนาะ ที่ทำหนังสือดีๆมาให้ เอฟ ซี ได้เราได้ติดตามรับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของหนังสือแล้วก็บรรณาธิการนะครับ ก็ วันนี้ให้ที่เก้ากับสองนะครับเก้ากับสอง เด่นก็จะมีเก้าห้านะครับ เจ็ดเก้า สองหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองนะครับ เด่นที่เก้าก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่นะครับ เด่นที่สองก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสองแล้วก็สองสามนะครับ วันที่แล้วเข้าไปที่หกหนึ่งนะครับเข้าไปที่หกหนึ่งตรงๆเนาะ ก็ เข้าไม่บ่อยนะครับเข้าไม่บ่อยก็ตามได้นะครับ ก็หาเลขเด่นมาก่อนนะครับแล้วค่อยมาตัด วันที่แล้วข้างบนให้แปดนะครับล่างให้หกเนาะ เต็งให้แปดกับหกนะครับก็มาที่หกหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ เก้ากับสองเนาะเก้ากับสอง มาดูหน้านี้นะครับงวดที่แล้วหลุดเนาะงวดที่แล้วหลุดนะครับ สองกับสาม สองกับสามไม่มานะครับใกล้เคียงสุดเก้าห้านะครับ ก็เคยเข้าอยู่นะครับเข้า ก็เข้าดีอยู่ วันนี้ให้หกหนึ่งห้าเก้าห้าหกแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับ ตัวเด่นนะครับดวงเฮงดวงมหาโชคนะครับ ดวงเฮงนะครับ อิทธิพลของกำลังวันนะครับหนึ่งกับแปดนะครับหนึ่งกับแปด หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งห้านะครับ ส่วนแปดนะครับแปดศูนย์แปดสามแปดหนึ่งแปดสี่แล้วก็แปดสอง แปดห้านะครับแปดห้า ไปกันต่อนะครับไปกันต่อเนาะสำหรับดวงมหาโชคนะครับ ใครติดตามเล่มไหนก็ตามเล่มนั้นนะครับตามเล่มนั้นเนาะตามหลายเล่มก็จะ นั่นนะครับ ก็นี่ครับงวดที่แล้วหลุดเนาะลาบลอย วันนี้ให้สามกับศูนย์นะครับสามกับศูนย์ แม่ชีเงินนะครับเจ็ดกับสองนะครับเจ็ดกับสอง งวดที่แล้วแม่ชีเงินเข้านะครับแม่ชีเงินเข้า แม่ชีเงินเข้านะครับเข้าไปที่เก้าเนาะ ตัวเด่นนะครับตัวเด่น เข้าไปที่เก้านะครับ ลาบลอยหลุดนะครับงวดที่แล้วเนาะ อืม นี่ของเก่านะครับ หกเก้า หน้าหกหนึ่ง อ่าเดี๋ยวว่ายกกลับไปกลับมานะครับ แคปไว้นะครับแคปไว้ ตามต่อนะวันนี้ก็หลุดไม่บ่อยนะครับหลุดไม่บ่อยลาบลอยตามได้นะวันนี้สามกับศูนย์เนาะ แอดเน้นไปที่สามนะครับเน้นไปที่สาม แม่ชีเงินนะครับให้เจ็ดกับสองนะเจ็ดกับสอง มาดูที่ตะเคียนทองนะครับตะเคียนทองให้หกสองแปดนะครับหกสองแปด ก็เสียงอาจจะเบานิดนึงนะครับ ก็อัดที่ห้องเช่าเนาะพูดดังไม่ได้นะครับ ก็ เอฟ ซี เร่งเสียงเอานะครับ เร่งเสียงเอา สองวันที่แล้วเสาเอกเข้านะเสาเอกเข้า ที่เก้าหกนะครับ หกเก้าหกล่างหกหนึ่งนะครับ เข้าไปที่เก้าหกนะครับ วันนี้หกสองแปดนะครับหกสองแปด มาดูหน้านี้นะเอาเสาเอกนะครับ วันที่แล้ว เข้าไปที่หกหนึ่งนะครับเข้าไปที่หกหนึ่ง กู้เงินนะครับกู้เงิน หก หกเก้าหกเราหกหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นของเก่าแอดจะเขียนผลสลากออกให้นะครับ ก็จะวงให้ด้วยนะว่ามันเข้าเนาะ แคปไว้นะครับแคปไว้ ก็ไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะ ไม่นานนะโชว์โชว์ได้ไม่นาน เดี๋ยวจะผิดกฎนะ เลขมหาโชคนะครับเลขมหาโชคงวดที่แล้ว ไม่เข้านะไม่เข้าเนาะ ไม่เข้านะ แต่พ่อแกให้ให้อยู่นะครับ ให้ที่หกหนึ่งเนาะพ่อแก่เข้าหกหนึ่งนะครับงวดที่แล้ว วันนี้เก้ากับเจ็ดนะครับเก้ากับเจ็ด ตัวเด่นไม่เข้านะครับแต่เข้าตัวจับคู่นะครับพ่อแก่ หกเก้าหกหก หนึ่ง อันนี้จะเป็นสถิติผลออกรางวัลนะผลออกรางวัล ใครต้องการก็แคปเข้าไปดูได้นะแคปเข้าไปดู ใครจะเอาไป คำนวณหรือว่าสายคำนวณหรือว่าเอาไปทำอะไรนะครับก็แคปเข้าไปขยายได้นะครับ ก็ไปกันต่อนะครับ มาที่หน้านี้เนาะ เด่นที่สี่กับสองนะครับสี่กับสองวันนี้ ก็ใครที่ตามอยู่นะครับใครที่ตามอยู่ ใครที่ยังเป็นแฟนคลับของดวงนำโชคนะครับ ดวงมหาโชคนะครับก็ เข้าแต่ตัวเด่นนะครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนะ ให้แปดเก้านะครับออกแปดหก ก็หกเก้าหก หกหนึ่งนะครับ เข้าไปที่ตัวเด่นเก้านะครับ เข้าไปที่ตัวเด่นเก้า ก็มาดูวันนี้นะวันนี้เนาะ วันนี้สี่กับสองนะครับสี่กับสอง ใครชอบเลขเด่นนะใครชอบเลขเด่น ก็มาดูหน้านี้นะหน้านี้เนาะ งวดที่แล้ว ถ้าชอบให้ดูตรงนี้นะสี่กับเจ็ดมันชอบมาตัวหนึ่งนะ วันนี้ก็ให้สี่กับเจ็ดงวดที่แล้วให้เก้ากับหนึ่งนะ เก้ากับหนึ่ง ล่างวันนี้ให้หนึ่งกับห้านะครับหนึ่งกับห้า หน่วยให้แปดกับเก้านะแปดกับเก้าแอดว่าวันนี้ ล่างน่าจะมีลุ้นนะล่างน่าจะมีลุ้นเนาะ แคปไว้เลยนะสายแคป สองตัวก็จะมีสองสามสี่เจ็ด หกห้านะครับห้าสี่ ก็สามสี่ครับแล้วก็เจ็ดสองนะครับ ส่วนสองตัวนะวันนี้จะมีหนึ่งห้าแปดเก้า หนึ่งแปดแล้วก็ หนึ่งเก้า ก็ห้าแปดแล้วก็ห้าเก้านะครับวันนี้เนาะ ไปที่หน้านี้อบูรพานพรัตน์นะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับงวดที่แล้วหลุดหมดเลยนะครับ สองสำนักหลุด ปกติจะหลุดแค่สำนักเดียวนะครับ สำนักเดียว ก็นี่นะครับสำหรับอบูรพานะครับ เก้าหกเก้า หนึ่งนะครับอันนี้เป็นของเก่าเนาะ ของเก่าแอดจะเขียนผลออกไว้ให้อยู่นะครับก็ดูเอานะครับ ดูเอา ก็ไปกันที่นี่นะครับ รอผ่านฟ้านะครับรอผ่านฟ้า รอผ่านฟ้าไปที่เจ็ดนะครับรอผ่านฟ้าไปที่เจ็ด งวดที่แล้วรอผ่านฟ้าที่เจ็ดนะครับ นี่ครับปักหลักสิบล่างเนาะ สองกับหกนะครับดอนเมืองนะครับ พอดอนเมืองนะครับเข้าไปที่หกนะครับเข้าไปที่หกเนาะ หลักร้อยไม่เข้านะหลักหน่วยก็ไม่เข้านะครับ หกเก้าหก หกหนึ่งนะครับเข้าไปที่หกเนาะ ให้เห็นไหมเอ่ย แคปนะครับสายแคป วันนี้สามกับแปดครับสามกับแปด อันที่เลขเด่นกำลังวันนะครับโอ้เป็นแบบใหม่นะครับเป็นแบบใหม่ ก็ทำแบบใหม่นะครับ เลขเด่นกำลังวันนะครับให้น้อยหางนะครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่หนึ่งหกนะครับเข้าตัวกลับเนาะ นี่ทำรูปแบบใหม่นะครับทำรูปแบบใหม่ แคปไว้นะครับแคปไว้ดูเนาะ อ่าถ่ายแคปแคปไว้ดูนะครับ หน้านี้แอดไม่ค่อยได้ตามเนาะ ใครตามเพชรสีภาคครับใครตามเพชรสีภาคก็มาเอาไปนะครับ เอาไปงวดนี้เนาะเพชรสีภาคนะครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่หกนะครับเพชรสีภาค จับคู่ไม่เข้านะครับ มาตัวหนึ่งนะครับมาที่หกเนาะ เข้าภาคอีสานนะครับ วันนี้หกสี่เก้าแปดครับหกสี่เก้าแปดนะครับ ท่านใดสนใจอยู่นะครับก็ไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะ วันนี้เลขดวงเลขรวยนะครับให้ที่หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ด โอ้เข้าอีกแล้วนะครับสำหรับ เซียนหาผ้าโชคใหญ่นะครับ เข้าไปที่เก้าเนาะงวดที่แล้วเนาะ เข้าไปที่เก้าเนาะเข้าไปที่เก้า หกเก้าหกเราหกหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปที่เก้าเนาะเซียนอาพาโชคใหญ่นะครับ ใคร จับเลขเอาอันนี้นะครับเลขเด่นนะสี่ตัวเนาะ วันนี้ แคปไว้นี่ก่อนนะ อืม ใครแคปเซียนอาพาโชคใหญ่นะครับ ใครที่ตามอยู่นะครับสำหรับ แฟนคลับของเซียนอาพาโชคนะครับ เซียนอาพาโชคใหญ่นะครับใครตามอยู่นะครับ ก็มากันมาต่อหน้าสุดท้ายเลยนะหน้าสุดท้าย หน้าสุดท้ายนะครับ บนนะครับ หนึ่งสามหกแปด หนึ่งสามหกแปดเก้านะครับบน สายภาคกลางนะครับ ล่างศูนย์เจ็ดเก้านะครับ ศูนย์เจ็ดเก้า สายเด่นที่แปดกับเก้านะแปดกับเก้ารองหนึ่งกับเจ็ดนะครับรองหนึ่งกับเจ็ด สายภาคอีสานนะครับ ศูนย์หนึ่งสามห้าหกนะครับ ศูนย์หนึ่งสามห้าหก ลิงเด่นมาที่ ห้าสาม แล้วก็รองก็สี่กับหกนะครับ ล่างนะครับ สองสี่หกแปดนะครับ สองสี่หกแปด งวดที่แล้วเข้าล่างนะครับงวดที่แล้วเข้าล่าง เผื่อใครเอาไปดูนะครับ ปาฏิหาริย์แอดงวดที่แล้วไม่เข้านะปาฏิหาริย์เนาะ ยอดปาฏิหาริย์นะ วันนี้ก็มาจับให้ต่อนะงวดที่แล้วจับไม่เข้าเนาะ เจ็ด หนึ่งสองแล้วก็สามนะ จับคู่นะเจ็ด หนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะแล้วก็ หนึ่งสองหนึ่งสามนะ แล้วก็สองสามนะ งวดที่แล้วแอดชอบทะเบียนรถเจ้าของนะ เจ็ดสองสองเจ็ด จะมางวดนี้หรือเปล่านะ จะมางวดนี้หรือเปล่านะ มาดูหน้าปกหลังนะหน้าปกหลังเนาะ สี่กับหกนะสี่กับหก งวดที่แล้วก็เข้าไปที่ เก้ากับแปดนะงวดที่แล้วเนาะเก้ากับแปด หกเก้าหก ล่างหกหนึ่งนะงวดที่แล้วเนาะ ก็ตามต่อนะสำหรับงวดนี้เนาะท่านใดที่ ต้องการดูหนังสือดวงมหาโชคก็มารับไปนะมารับไป ก็ฝาก เอฟ ซี เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ ส่วน เอฟ ซี เก่าก็ช่วยดูโฆษณาด้วยนะครับ ช่วยดูโฆษณาแอดด้วย ก็สำหรับ ท่านใดสนับสนุนช่องก็มีหมวด Super Thanks อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ใครจะเป็นสปอนเซอร์ให้ช่องก็ มี สมัครสมาชิกอยู่นะครับสนใจก็เข้าไปสมัครได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ